แต่ว่างานหมอดูไม่มี career path นะรายได้ไม่แน่นอนเราไม่ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าแล้วอะเงินเราหายนะ
พูดในมุมเจ้าของธุรกิจบ้าง คือพอมองว่ามันเป็นธุรกิจอะ
เออ
จัดการเงินจัดการอะไรยังไงบ้างอะนะ
หมายถึงหมอดูใช่ไหม
ใช่หมายถึงตัวเองอะ
คือมันมีรายได้หลายประเภทสำหรับหมอดูใช่ไหมอย่างเป็นหนึ่งเงินดูดวงเนาะพี่เนาะสองถ้าเป็นแบบพิมพ์อะก็จะมีเงินที่เป็นลักษณะแบบลูกค้าเข้าแบบอย่างจากวันนี้เนาะหรือว่าลูกค้ามาจ้างให้เราไปเขียนคอนเทนต์นะอันนี้จริงๆอันนี้เป็นรายได้ที่แบบว่าเป็นรายได้หลักของพิมพ์ประมาณหนึ่ง
อืมอืม โอเค อืม โอเค
แล้วก็พอมาทำธุรกิจอะมันก็จะมีเรื่องการขายสินค้าปกติเนี่ยถ้าขายสินค้าถ้ามันไม่ได้เยอะมากพิมพ์ว่าเขาก็จัดการกันได้แหละแต่ว่าพอยอดขายอะมันค่อนข้างเยอะขึ้นพอเยอะขึ้นอ่ะมันต้องมีออกวงออกแหวนอะไรโหพิมพ์ว่ามันแบบเยอะแยะแล้วมีแบบยิบย่อยกันไปหมดอย่างเงี้ยพิมพ์อ่ะเป็นฟรีแลนซ์ที่มาเปิดบริษัทผู้ฟรีแลนซ์เนี่ยจะรู้สึกว่าวินาศสันตโลกว่าเพราะว่าเราอ่ะทำเป็นแค่หนึ่งคิด
อืม
product
ครับ
สองเราอาจจะแบบรู้ว่าขายใครแล้วเราขายได้แต่อย่างอื่นเราไม่มีเลยพี่ mindset ของการเราจะบริหารจัดการทรัพย์สินยังไงปรากฏว่าเงินนี้เบิกไม่ได้
ใช่ใช่
เงินนั้นเบิกไม่ได้เอ้าวุ่นวายมากอย่างเงี้ยมันก็ต้องหาคนอ่ะมาจัดการให้กับเราอ่ะพิมพ์รู้สึกอย่างนั้น
อืม ขอปัญหาแบบสักสองสามข้อเกี่ยวกับเรื่องจัดการเงินนะของธุรกิจเนี่ย
เงินบริษัทไม่เท่ากับเงินเรา
เงินบริษัทไม่เท่าเงินเรา
ใช่ใช่แล้วก็แบบว่าการใช้จ่ายเงินอ่ะสำหรับพิมพ์ว่ามันยากสมมติพิมจะกินข้าวพิมต้องกินข้าวในราคาที่แพงขึ้นนะเพื่อที่พิมจะเบิกบริษัทได้
อ๋อโอเคไปแบบ
เพราะว่าพี่ไปกินป้าข้างบ้าน
ไม่มีบิน
แล้วพอเรามีหุ้นส่วนอย่างเงี้ยอย่างที่บอกว่าเงินบริษัทไม่ใช่เงินเราบางอย่างมันก็เบิกไม่ได้บางอย่างมันก็เป็นแบบนั้นอย่างเงี้ยสำหรับพิมพ์ว่าอย่างไงแล้วอีกอันหนึ่งก็คือรายได้ไม่แน่นอนเช่นประมาณว่าช่วงแรกอะ
อืม ก็ถูกต้อง อืม อ่ะ
product ของเรามันเป็นไวรัลมากพี่มันขายจนแบบมันขายดีมากเลยอะแต่พอมันผ่านช่วงเขาเรียกฮันนีมูนป่ะแล้วพอเราไปจ้างคนมาเยอะแล้วอะพี่แล้วพอรายได้เรา
โอเค
drop อะเราจะทำยังไงกับคนตรงนี้เราต้องตัดสินใจยังไงเราจะหาเงินยังไงโห คือมันไม่แน่นอนมากแล้วในแง่อื่นอีกอะเช่นเราเป็นหมอดูอะวันนี้ลูกค้าเราเยอะพี่แต่ว่างานหมอดูไม่มี
อืม
career path นะที่แบบเข้าไปในบริษัทปุ๊บแล้วเราก็จะแบบว่าเติบโตอย่างเงี้ยแล้วรายได้เราจะเติบโตตามงานอย่างเงี้ยอยู่ๆมีข่าวขึ้นมาสมมุติอะไรสักอย่างนึงเราไม่ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าแล้วอะเงินเราหายนะเราเลี้ยงดูตัวเองไม่ได้แล้วมันหายไปเลยนะที่สำคัญตลาดอะตอนนี้มันเดือดมากพอคนเห็นว่ารายได้ดีอะมันก็ไม่ใช่หมอดูกระโดดเข้ามาทำอย่างเดียวนะนายทุนก็กระโดดเข้ามาถูกไหมแล้วตลาดมันเดือดแล้วแบบทุกวันนี้นะพี่คนมาเรียนดูดวงเพื่อดูดวงให้ตัวเองนะเขาก็จะรู้สึกว่าเขาอยากรู้แค่นี้แหละเขาไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินให้หมอดูแล้วแล้วก็มันก็มีมากขึ้นเรื่อยๆอะไรแบบนี้เป็น
โอเค อืม
feel ประมาณนั้น
แต่มันก็ฟังดูนี้ก็เหมือนกับเราก็รู้สึกว่ามันไม่แน่นอนมากๆเลยนะ
พิมไม่เคยรู้สึกมั่นคงกับอาชีพนี้เลยอะ
เออ
เลยอะไรเงี้ยแล้วพิมก็รู้สึกว่าอีก10 ปีข้างหน้าเราอาจจะไม่ popular แล้ว
อืม
เราอาจจะมีแบบว่าหมอดูใหม่ๆที่ position คล้ายเรามีความรู้เยอะกว่าเราเก่งกว่าเราเพราะฉะนั้น นี่คือแบบความในใจ
อืม
ทุกคนพี่ว่าหมอดูทุกคนอ่ะมีอะไรเงี้ยที่เราเห็นหมอดูรวยๆกันอ่ะเขาเป็น 1% อ่ะหรือแม้กระทั่งแบบทำให้มีลูกค้ากลับมาทุกวัน
อืมอืม
เป็นเวลา1ปีในวันแบบ weekday อ่ะให้ได้ก่อนนะอันนี้ก็ยากแล้วอ่ะพี่นึกออกเนาะ
เมื่อกี้ฟังทั้งหมดมาดูไม่แน่นอนดูน่ากลัวมากเลยอันนี้พูดจากคนทำอาชีพนี้โดยตรงแต่ก็มันก็มีคนที่อยากเข้ามานะ
ใช่ใช่ ใช่ พิมคิดว่าคนที่อยากเข้าไปเยอะเพราะว่าเขาอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้มีต้นทุนสูงในการเริ่มต้นนะพี่
ใช้แค่ตัวเองคนเดียว
ใช่ใช่แต่ว่าพอเรามาเป็นหมอดูอะโอเคเราไม่พึ่งพาคนอื่นมากเราเริ่มด้วยตัวเองได้ต้นทุนในการซื้อไพ่มันอาจจะไม่แพงมากแล้วเราก็เรียนรู้หรือว่าไปเรียนมันไม่ได้แพงเนี่ยพิมว่าถ้าเป็นไพ่นะอาจจะรู้สึกแบบนั้นแต่ว่าพอเข้ามาปุ๊บอะคนก็มีรายได้โดยการไม่ต้องออกจากบ้านอะมันก็เลยทำให้ตลาดแดงมากแต่การจะพูดว่ามันเป็นอาชีพที่เป็นอาชีพพี่ทำสิ่งนี้สิ่งเดียวแบบ
อืม ครับ อืม เข้าใจ
this is only job อะพี่มันจะไม่ใช่แค่พี่ดูดวงเป็นนะพี่จะต้องเก็บลูกค้าที่ไหนที่ดึงลูกค้ากลับมาได้มันจะเป็นเรื่องมากกว่าการเป็นหมอดูแล้วมันจะพี่เก็บลูกค้ายังไงอะ
เหมือนต้องมี Data เบื้องหลังมีความคิดมี
ใช่มันต้องมี tools
อืม
ใช่เพราะฉะนั้นการที่พี่จะทำงานให้มันเป็นงานนะมันจะเป็นงานไม่ได้อันนี้พิมพ์สำหรับพิมพ์นะพิมพ์ว่าแบบนี้มันมีวิธีการคิดอยู่ว่าถ้าพี่จะทำเป็นอาชีพจริงๆอ่ะจะใช้อันนี้อันเดียวไม่ได้แล้วพี่ต้องรู้ว่าทำยังไงคนกลับมา
อืม อืม
มันดู business ไปปะ
ใช่ไม่แต่มันถูกแล้วไงคือมันก็เป็นกลยุทธ์ธุรกิจในการที่จะทำเพราะอันนี้เรามองว่าทำเป็นอาชีพไง
ใช่เพราะว่ามันต้องเลี้ยงชีพได้อ่ะ
เออ อืม
พี่มองอย่างนั้น